ก็โอเคนะครับ สวยงามกระทัดรัดง่าย เดี๋ยวมันจะบรรลัยสมชื่ออีกเหรอครับ ตัวนี้ก็สะดวกดีนะครับ ซื้อตัวเดียวก็ได้ทั้งสอง ได้ทั้งบอร์ด Rectify และวงจรป้องกันลำโพงในตัวนะครับ สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่าน พบกับผมอีกแล้วนะครับ พงษ์จินดา สโลแกนซ่อมให้พัง จากร้านบรรลัยอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้มาต่อตัวนี้ให้ดูครับ พอดีมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับ มือใหม่หัดประกอบไม่ค่อยจะมั่นใจนะครับ ในการต่อวงจรการประกอบก็เลยส่งชุดนี้มาให้ผมนะครับ บอกให้บอกวิธีในการประกอบแล้วก็ให้ผมรีวิวให้ชมด้วยนะครับ ก็สั่งมาราคาส่วนราคาและร้านค้าที่จะสั่งนั้นเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไปนะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะดูให้นะครับจำไม่ได้เหมือนกัน ก็จะรีวิวให้ชมนะครับ ก็เป็นบอร์ด เอ บี ก็ได้ยินว่าขายราคาไม่แรงมากนะครับ เอฟ ซี นะครับซื้อมาลองประกอบ แต่เพื่อความชัวร์มือใหม่หัดทำก็เลยส่งมาอย่างว่านะครับ ให้ผมทำให้ดูต่อให้ดูหน่อยเพราะงั้น แล้วก็ช่วยอธิบายการทำงานรีวิวเผื่อมีปัญหาจะได้ตรวจเช็คเองได้นะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยส่งกลับจาก เอฟ ซี ท่านหนึ่ง ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นบอร์ด เอ บี บอร์ด เอ บี พร้อมด้วยแผ่นขนานในในตัวเดียวกัน ก็เป็นบอร์ด drive ยี่ห้อก็ G-Tech นะครับ รุ่น พี เอ สี่ร้อย วัตต์ G-Tech พี เอ สี่ร้อย วัตต์ สีสันก็โอเคนะครับ สีเขียวใช้ทรานซิสเตอร์ drive สองคู่ตามนี้นะครับ ก็เป็นบอร์ด เอ บี Drive C Drive Transistor Drive เบอร์ C ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง คู่กับ A หนึ่งเก้าสี่สาม ด้านนี้ครับ คู่นี้ให้เสียงดีนะครับ อยู่ใน amp ราคาแพงๆหลายหลายยี่ห้อนะครับ ให้เสียงดีคู่นี้เป็นที่น่าประทับใจ หลายยี่ห้อเลือกใช้คู่นี้ ก็เป็นภาค drive นะครับ drive แล้วก็แผ่นขนานรวมอยู่ในแผงเดียวกันนะครับ การใช้งานก็ไม่จะได้ยากเย็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อทรานซิสเตอร์ทดลองให้ชมฟังเสียงกันสักเล็กน้อย และก็แนะนำวิธีการต่อใช้งานก็ไม่มีอะไร ตัวนี้เป็นขั้วบวกนะครับ เราก็ต่อไฟขั้วบวกเข้าไป ขั้วลบเราก็ต่อไฟลบเข้า ground ก็อยู่ที่จุดนี้ ส่วนนี้ก็เป็นลำโพงออก speaker นะครับ ผ่านขดลวด Zobel Network Input อยู่ที่จุดนี้ครับ capacitor ใช่ตัวนี้หรือเปล่านะครับ สามจุดสาม ไมโครร้อยโวลต์ ก็เลือกใช้เกรดใช้ได้นะครับ เป็นแบบ บี พี ก็คือไม่มีขั้วนะครับ ตัวมีขั้วมันเหมาะกับฟิลเตอร์ไฟนะครับ การ rectify ไฟฟิลเตอร์ไฟ แต่การ coupling สัญญาณก็แบบไม่มีขั้ว บี พี จะทำได้ดีกว่านะครับ ก็โอเคนะครับ สวยงามกระทัดรัดง่าย ขนาดทรานซิสเตอร์ออกแบบมาให้ลงตัวแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ตัวก็คือ สี่ คู่ต่อ หนึ่ง ข้างนะครับ สี่ คู่ต่อ หนึ่ง ข้าง ตัวนี้สั่งมา สอง ก็เป็นสเตอร์ซ้ายขวาพอดีประมาณนี้นะครับ G-Tech พี เอ สี่ร้อย เดี๋ยวผมลองดูราคาก่อนว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็นบอร์ดแบบกึ่งสำเร็จรูปนะครับ ก็คือแค่บัตรกรีเสียบทรานซิสเตอร์ให้ถูกบัตรกรีก็ใช้งานได้นะครับ กึ่งสำเร็จรูปก็การประกอบก็ง่ายนะครับทำให้สะดวกดีทั้งมือเก่าและมือใหม่ ก็แค่ใส่ทรานซิสเตอร์ แล้วก็นำไปขันกับ heatsink ระบายความร้อน โดยรองไมก้าแค่นั้นก็มีเสียงแล้วนะครับ พี เอ สี่ร้อย ราคานะครับคู่ละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท คู่ละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทก็เป็นเท่าไหร่ล่ะ ตกบอร์ดละ สามร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ตัวนี้บอร์ดละ สามร้อยเก้าสิบ เกือบ สี่ร้อย ก็ไม่ได้สูงอะไรนะครับ ราคาแค่ สามร้อย นะครับ ไม่ได้สูงมาก ก็จะได้เป็นแบบนี้ไปนะครับ บอร์ดด้านนี้ก็ทำได้สวยงามดี แผ่นปริ้นเกรดดีใช้ได้นะครับ ทองแดงเกรดดีใช้ได้ ก็คุณภาพคุณภาพเนื้องานก็น่าจะโอเค เดี๋ยวจะลองทดลองเสียงกันนะครับ G-Tech คู่ละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ที่แฟนคลับบอกมาเขียนมาบอกว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยลองฟังเสียงกัน และก็มีอีกตัว ตัวนี้ capacitor เอฟ ซี ไม่ยังไม่ได้สั่งมา ก็เลยถามผมว่าส่งเฉพาะตัวนี้ก่อนได้ไหม ผมก็บอกว่าได้นะครับ เพราะว่าพอดีผมมีอยู่ capa มีเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ตามเครื่องเก่าๆผม ตัวนี้คือบอร์ด Rectify นะครับ บอร์ด Rectify รุ่นอะไรล่ะ ซี แซด สี่ นี่เองครับ G-Tech ซี แซด สี่ รุ่น ก็บอร์ด Rectify Filter นะครับ พร้อมป้องกันลำโพงดีตรงนี้นะครับ ยึดทีเดียวจบ มีป้องกันลำโพงในตัวด้วย การใช้งานก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่มาดูมันมีอะไรบ้าง ก็จะมีปุ่มไฟเข้าเนี่ยนะครับ เอ ซี เอ ซี เอ ซี ground ก็คือสมมุติว่าไฟ สิบแปด ไฟ สามสิบ ศูนย์ สามสิบ อย่างนี้นะครับ เราก็เอา center เสียบ ground ตัวนี้ก็ สามสิบ ตัวนี้ก็ สามสิบ นะครับ center อยู่ข้าง ตัวนี้ เอ ซี Protect เอ ซี Protect ผมลืมบอกราคา รู้บอกหรือยังนะครับ ตัวนี้ เอฟ ซี เขียนมาบอกมาว่าตัวนี้ซื้อมาในราคา สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แผงนี้ สามร้อยยี่สิบ บาท แต่ไม่รู้ว่าเฉพาะแผงไม่มี capa หรือเปล่านี่แหละครับประมาณนี้ ก็วงจรก็เหมือน Rectify ทั่วไปก็เสียบ เอ ซี เข้า สาม เส้น Rectify ด้วยไดโอด bridge จำนวน สอง ตัวนะครับนี่นะครับ ซี บี เจ สองห้า เอ็ม ตัวนี้ตัวละ ยี่สิบห้า amp หรือเปล่าไม่มั่นใจหรือ สามสิบห้า amp ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เคยดูสเปคไว้ ถ้าตัวละ ยี่สิบห้า ขนานกันอยู่นะครับ ดูที่ขาขนานกันก็ ห้าสิบ amp ถ้า สามสิบห้า amp ก็ เจ็ดสิบ amp ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ฟิลเตอร์ด้วย capacitor ให้ไฟราบเรียบก็ออกที่ชุดขานี้นะครับ ก็พิมพ์ไว้ว่าทั้งหมด วี ซี ซี ลบ ground วี ซี ซี บวก เวลา เอฟ ซี กลับไปก็เสียบตามนี้นะครับ ไฟบวกไฟลบ ground จะประมาณนี้ครับ ส่วนบอร์ดป้องกันลำโพงก็จะมีไฟ เอ ซี ก็น่าจะประมาณ สิบแปด ยี่สิบสี่ โวลต์ เดี๋ยวผมลองดูรีเลย์ก่อน มันบังอยู่มองไม่เห็น น่าจะ สิบสอง นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ เราก็ป้อนไฟที่จุดนี้ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ rectify ด้วยไดโอดตัวเล็ก สอง ตัวฟิลเตอร์ แล้วก็รักษาแรงดันด้วย ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งสอง ตัวนี้ให้ไฟที่เลี้ยงวงจรป้องกันลำโพงเรียบสนิทนะครับ ก็คือนิ่งนะครับ พูดผิดให้ไฟนิ่งที่สุดที่ สิบสอง โวลต์ แล้วก็เลี้ยง ไอ ซี ส่วนการต่อใช้งานก็ก็แบ่งรีเลย์ข้างใครข้างมัน แต่วงจรรวมด้วยกันดูที่รีเลย์ตัวนี้ก็สกรีนไว้เป็นตัวหนังสือชัดเจนเรียบร้อยครับ M แล้วก็ เอส พี ก็ย่อมาจาก Speaker ด้านนี้ก็เช่นกัน M ด้านนี้ก็ Speaker นะครับ ตัวนี้เอาเอานี่ไม่อ๋อ เป็นตัวที่สำหรับต่อไฟไฟพัดลมด้วยนะครับ ก็คือ เอ ซี นี่นะครับ สิบสอง โวลต์ เอ ซี แล้วก็ Rectify ด้วยไดโอด ฟิลเตอร์ capa แล้วก็ต่อพัดลมได้ด้วย ก็สะดวกนะครับ เจาะแท่นเดียวก็ไม่ต้องเยอะ มีอยู่ในแผงเดียวกันหมด ผมเคยทำครั้งหนึ่ง เคยทำ class D นะครับ ก็คือ Switching แล้วก็ class D ป้องกันลำโพง ทุกอย่างอยู่ในแผงเดียวกันนะครับ แม้แต่แม้แต่วงจร Balance In นะครับ ก็คือ หนึ่งแผ่นไปวางในกล่องแล้วก็แค่เดินสายลำโพง สาย volume แล้วก็สายไฟเข้า แค่นั้นก็คือใช้งานได้นะครับ ทุกอย่างอยู่ในแผงเดียว แต่ตอนนี้ก็คือโครงการตัวนั้นก็ขี้เกียจนะครับ ก็ล้มเลิกไปแล้ว แต่มันก็ใช้งานได้นะครับ เคยทำเล่นประกอบให้คนแถวบ้านใช้งานอยู่ สองสาม เจ้า แต่ก็ไม่ได้สั่งสั่งทำแผ่นปริ้นแบบนี้นะครับ ก็เลิกกิจการซะก่อน เจ๊งซะก่อนนะครับ นี่ก็บอร์ด Rectify และป้องกันลำโพงจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เห็นมีมาด้วยก็คือแจ็ค volume นะครับ แจ็คเสียบสัญญาณเข้า แล้วก็ Parallel Bridge จุดต่อสาย volume จุดต่อ Output ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ไป volume หน้าเครื่อง เป็นแผงด้านด้านหลังเครื่อง ก็คือใส่แจ็คเสียบสัญญาณนั่นเองนะครับ ใส่แจ็คเสียบสัญญาณ พอดีตัวนี้ไม่รู้อยู่ไหนมีเยอะเมื่อก่อนก็คาดว่าเป็นแจ็ค phone นะครับ ตัวเมียท่านอื่นน่าจะคิดนึกภาพออกนะครับจำนวนสี่ตัวหลังเครื่อง เมื่อเราเสียบสัญญาณเข้าแจ็ค phone ตัวเมียแล้ว ก็เอาเสียบสายบัดกรีสาย หนึ่ง สอง สาม นี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม ไปที่ volume ขา หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วนกลับมาใช้สัญญาณ ground L แล้วก็ R เนี่ยนะครับ ไปหา M ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้เป็นบอร์ดที่อยู่ด้านหลัง Speakon Binding Post นะครับ ด้านหลังจุดหมุนลำโพง Speakon นะครับ ก็คือไปแปะไว้ด้านหลัง แล้วก็หมุนน็อตมีลายเปิดบัดกรีให้ทาตะกั่วนะครับ ให้แน่นหนา ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองหาทรานซิสเตอร์และคอนเดนเซอร์มาใส่นะครับ ส่วนคอนเดนเซอร์ผมยืมของ เอฟ ซี อีกท่านนะครับ ยังไม่ได้ซ่อมให้เสร็จนะครับ ก็ลุยไปบ้างแล้ว พอดีมันเยอะก็ไม่รู้จะพยายามเร่งอยู่นะครับ ของ เอฟ ซี พอดีถอดมาเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ผมไม่ได้ถอดนะครับ เอฟ ซี ถอดมาเอง ก็เลยยืมสักครู่หนึ่ง ก็แค่เสียบให้ถูกขั้วนะครับ เวลาเอาไปประกอบซื้อมาทั้งสี่ตัวใส่ให้ครบอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็บัดกรีเข้าไป เสร็จแล้วหนึ่งตัว แล้วก็ใส่อีกตัว ผมจะลองแค่สองตัวนะครับ ไม่ได้ใส่ให้ครบหมด ลองแค่สองตัว ใส่เรียบร้อยครับ คราวนี้ก็มาใส่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ เพื่อจะทดลองกันนะครับ ครับ หลังจากใส่ C เข้าไปแล้ว คราวนี้ก็มาถึงคิวของทรานซิสเตอร์ ก็เบอร์ยอดนิยมนะครับ ห้าสองศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าสี่สาม ที่จริงก็สามารถใส่เบอร์อื่นได้นะครับ ถ้าท่านใดชอบแนวเสียง ก็สามารถเลือกได้ แต่ที่นิยมเพราะราคาถูก แล้วก็ได้คุณภาพดีพอสมควรขนาดขยายราคาสูงๆนะครับ ก็ยังเลือกใช้เบอร์นี้ ห้าสองศูนย์ศูนย์ โอเคนะครับ แต่ว่าคราวนี้ผมจะลองแค่ สองคู่ สี่ตัวแค่นั้นนะครับ ผมจะไม่ได้ขนานทั้งหมด ก็ไม่มีผลอะไรเพราะผมใช้ไฟต่ำๆทดลองนะครับ ไม่ได้ไปใช้ไฟสูงมากแล้วไปอัดดอกลำโพงเยอะๆนะครับ ก็จะใช้ ห้าสองศูนย์ หนึ่งเก้า สี่สาม สี่ตัว ห้าสองศูนย์ศูนย์ ก็สกรีนไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ห้าสองศูนย์ ด้านนี้ก็ หนึ่งเก้าสี่สาม อย่างผมลองแค่สองคู่จะไว้ตรงไหนก็ได้ไว้คู่นี้ คู่ด้านในอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะวางคู่ด้านนอก ก็ได้เหมือนกันเพราะมีทรานซิสเตอร์เป็นตัวเฉลี่ยอย่างที่ผมเคยทำคลิปก่อนนี้อธิบายแล้วว่ามันเป็นตัวเฉลี่ยกระแสให้เท่าๆกัน นั่นเองนะครับก็ดูดตะกั่วออกก่อนที่ เอฟ ซี ทดลอง ทดลองดูก่อนส่งมานะครับ จำนวนสี่ตัว ก็ไม่มีอะไรก็ตามตัวเลข ห้าสองศูนย์ศูนย์ ก็ใส่ให้ถูกต้องตามที่สกรีนไว้ ห้าสองศูนย์ศูนย์ อย่าสลับไปใส่ด้าน หนึ่งเก้าสี่สาม ก็แค่นั้นนะครับการประกอบก็ไม่น่าจะ ยากอะไรนะครับ แต่ก็สำหรับมือใหม่ก็อาจจะ ถือว่ามือใหม่หัดประกอบก็อาจจะยากสักหน่อยก็ค่อยๆค่อยดูค่อยศึกษาหัดทำถ้าติดขัดก็หาความรู้นะครับยุคนี้ยุคอินเทอร์เน็ต มีคนสอนไว้เยอะแยะทั้งในเว็บไซต์อื่นๆหรือเว็บไซต์ YouTube นี่นะครับ YouTube ก็มีหลายๆช่องสอนไว้นะครับก็ไปเปิดดูกันได้มีหลายช่างที่แนะแนวกันไว้นะครับ เราก็ไปดูได้ถ้าบางครั้งช่องผมยังไม่ครอบคลุมเนื้อหาบางเรื่องที่สงสัยแล้วไม่มีนะครับใส่ไปแล้วคู่หนึ่ง ห้าสองศูนย์ศูนย์ ด้านนี้ก็ หนึ่งเก้าสี่สาม ตามที่สกรีนไว้นะครับ ก็จัดการใส่ หนึ่งเก้าสี่สาม เข้าไป ตอนนี้ก็ใส่ทรานซิสเตอร์บัตรกรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะลองคราวนี้ในกรณีท่านที่ประกอบหรือเจ้าของวงจรเจ้าของเครื่อง ประกอบนะครับก็ควรที่จะขันติด heatsink เพื่อระบายความร้อนจากตัวทรานซิสเตอร์และก็รองไมก้านะครับไมก้าจะมีแบบซิลิโคนแบบนี้ไม่ทาซิลิโคนได้หรือแบบพลาสติกขาวถ้าแบบพลาสติกขาวอย่างนี้ก็ทาซิลิโคนแบบแข็งเนี่ยนะครับตัวนี้ซิลิโคนนุ่มไม่ทาก็ได้ทาก็ได้เราก็รองรองลงไปมันก็มีรูน็อตรูตรงกับรูของทรานซิสเตอร์นะครับก็ขันเข้าไป แล้วก็แล้วก็นำไปขันกับ sink ถ้าเป็นบอร์ดแบบนี้ก็จะนิยมใช้กับ sink ประมาณนี้นะครับนี่จะพอดีเลยแต่ตัวนี้ผมยังไม่ได้เจาะรูยังไม่ได้เจาะรูนะครับก็จะใส่ประมาณนี้ถ้ามีสองเส้นข้างใครข้างมันวางด้านข้างนะครับหรือ หรือวางข้างใครข้างมันหรือมารวมกันสองด้านแล้ววาง ประกบกันอย่างนี้ให้เป็นท่อนะครับแล้วก็ใช้พัดลมลมดูดเป่าความระบายความร้อนแล้วแต่ตัวนี้แล้วแต่คนที่ประกอบ เอฟ ซี นะครับแล้วแต่ว่าอยากจะประกอบแบบไหนนี่คือวิธีการทำแบบนี้ระบายความร้อนนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เจาะแต่ความยาวพอดีกับบอร์ดตัวนี้เลยนะครับ ก็มีบอร์ดสั้นอีกบอร์ดหนึ่งที่เจาะเรียบร้อย ขอลองวัดดูรูน็อตตรงหรือเปล่า ปรากฏว่าตรงเป๊ะทุกรูเลยนะครับ ตรงเลยพอดีใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เจาะมาหลายรูเพื่อให้เลือกวางตำแหน่งนะครับ หรือจะเป็นการวางทรานซิสเตอร์แบบเดินสายเอานะครับ เส้นทองแดงเดินเส้นลวดเอาก็ประมาณนี้ ต่อไปเราก็มาต่อทดลองกัน ผมก็จะหาหม้อแปลงมาทดลองกัน จากนั้นก็มาต่อชุดจ่ายไฟ วันนี้ผมทดลองโดยใช้หม้อแปลง สิบแปด ศูนย์ สิบแปด แค่นั้นก่อนนะครับ ไม่ไม่ได้ใช้สูงมาก ส่วนด้านนี้ ผมจะไม่บัดกรีนะครับ เวลาเสียบรากฟันมันจะ เสียบลำบาก ต้องดูตะกั่ว เพราะฉะนั้นผมจะบัดกรีด้านล่าง ก็ให้ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นการเสียบด้านบน ตัวนี้เป็นกราวนะครับ เสียบกราวเข้าไป ส่วนตัวนี้ก็ เอ ซี สองตัวนะครับ ground center ต่อเรียบร้อย ก็เช่นเดิม ขี้เกียจหา รากฟัน หาก็คงไม่มีละหมดนะครับ หมดนานแล้ว ก็เลยบัดกรีอย่างนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ทดลองไฟดู หรือถ้ามั่นใจไม่ทดลองก็ได้ อย่างตัวนี้ผมมั่นใจเพราะมิเพราะตัวนี้ผมใช้งานอยู่ทุกวันนะครับหม้อแปลงลูกนี้ ไว้ลองขยายเล็กๆ แต่เพื่อให้ชัวร์นะครับ ก่อนนี้ก็ลองให้ดู ก็ตั้งที่ ดี ซี ห้าสิบ โวลต์ จับที่บวกกับกราวครับ แล้วก็ลองเสียบปลั๊กดู นั่นไงครับ มันขึ้นแล้ว อ๋อ ผม ต่อผิดนะครับ ทีแรกผมต่อ ศูนย์ สิบสอง ไว้ เพราะผมใช้ชาร์จแบตเตอรี่ อ๋อ ผมมั่วได้ใจจริงๆ วันนี้เบลอ สิบแปด ศูนย์ สิบแปด ไม่น่าถึงว่าไฟมันได้น้อยจัง ระยะหลังๆนี่ผิดพลาดบ่อย วันก่อนก็คลิปก่อนก็ไม่ระเบิดควันนะครับ เกิดเหตุร้าย โอเคครับ คราวนี้ก็มาลอง ผมคีบที่กราว แล้วก็วัดที่ไฟบวก สิบแปด ศูนย์ สิบแปด เมื่อ rectify ก็น่าจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เสียบแล้วนะครับ นั่นไงครับ ยี่สิบหก เจ็ด โวลต์ ส่วนด้านไฟลบ ก็ได้เท่ากัน โอเคใช้ได้ครับ ส่วนป้องกันลำโพงก็อย่างที่อธิบายแล้วนะครับ ก็ต่อไฟ สิบสอง โวลต์ ผมคงจะไม่ไม่ต่อให้ดูแค่บอกนะครับ คาดว่าทำได้นะครับ พอแค่ต่อไฟแล้วก็เสียบลำโพง เสียบสายลำโพงออก เสียบเส้นที่ไปลำโพงหลังเครื่อง แค่นี้เองครับ คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนการ ต่อ เลี้ยงภาคขยาย ขั้นตอนต่อเลี้ยงภาคขยายของยี่ห้อ G-Tech ตัวนี้ คราวนี้ก็ ต่อไฟที่จะไปเลี้ยงภาคขยายกันครับ เลี้ยงภาคขยาย ลบกราว แล้วก็บวก ลบกราวบวก ถ้าหงายขึ้นมันก็เป็นบวกกราวลบถูกนะครับ สีแดงผมเป็นบวก ดำผมเป็นกราว สีน้ำเงินเป็นไฟลบ จากนี้ก็ไปต่อเข้า กับชุดขยาย ไฟบวกเนี่ยนะครับ วี ซี ซี บวก ก็สกรีนไว้ นะบวก วี ซี ซี สิ ไม่ใช่ วี ซี ซี บวก ชอบอ่านกลับหลังทุกทีเลยยังกับซื้อหวยนะครับ ชอบออกตัวกลับ บวกก็ต่อเข้าไป ส่วนลบก็น่าจะฝั่งนี้นะครับ ลบก็อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็กราว กราวก็สกรีนว่า G นี่นะครับ สกรีนว่า G เราก็ต่อเข้าไปอยู่ใกล้ๆกันกับ ลำโพง อย่าเผลอไปต่อกับลำโพง ต่อให้ถูก ดูว่าไม่มีเศษอะไรผิดพลาด ไม่มีอะไรติด ไม่มีเศษเหล็กอะไรก็เช่นเดิมครับ ก็จับกราว จับกราว และก็ ด้านหนึ่งจับกราว อีกด้านก็จับที่จุดออกลำโพง หรือที่ขา E ตัวรวมของขา E นะครับ ตัวต้านทานตั้ง ดี ซี ห้าสิบ โวลต์ โอเคนะครับ ตาดูหูฟัง ดมกลิ่น เอาทุกประสาทสัมผัสนะครับ ตาดูหูฟัง ตาก็ดูเช่นเดิม มีควันมีอะไรปูดบวมระเบิดแตกไหม้ลุกไหม้เหมือนคราวก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวมันจะบรรลัยสมชื่ออีกเหรอครับ ตาดูหูก็ฟังเสียงระเบิดมีไหม ดมกลิ่นมีอะไรไหม้ไหมนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ดูมิเตอร์ด้วยนะครับ ดูเห็นไหมครับ กระดิกติ๊ก แล้วก็ลงมาที่ศูนย์ อย่างนี้ใช้ได้ แสดงว่าการไบอัสถูกต้องอีกเมื่อมันไม่มีไฟออกนะครับ อีกวิธีก็คือตั้ง เอ ซี แล้วก็แตะที่ Input ตอนนี้ไฟไม่เหลือแล้ว มันหมดแล้ว ผมถอดปลั๊กเมื่อตะกี้ นั่นครับ มันกระดิกติ๊กติ๊ก ถ้าอย่างนี้ ตามจังหวะที่เราแตะ ก็น่าจะใช้ได้แบบนี้คือต่อลำโพงลองได้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ พร้อมแล้วนะครับ ไฟก็วัดแล้วไม่มีปัญหาไม่ออกลำโพง อันนี้ก็จะลองเสียงทดลองเสียงดู
And no joy, any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan, all around the globe.
To protect your soul. We are heroes tonight.
ดีนะครับ
Trust, yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
โอเคนะครับ ที่แหบเมื่อกี้คือผมถอดปลั๊กไฟมันก็ไบอัสเริ่ม เริ่มจะเลือนหายใช้ได้นะครับ ไม่มีร้อน ทำงานได้ปกติส่วนอีกด้านนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ผมก็จะลองนะครับ จะลองให้ก่อนถึงจะได้ส่งกลับนะครับ เสียงดีใช้ได้ก็อย่างที่บอกนะครับ คู่ละเท่าไหร่เมื่อกี้เจ็ดร้อยเก้าสิบหรือเปล่านะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ก็กึ่งสำเร็จรูปก็ง่ายๆ แค่ยัดทรานซิสเตอร์ ก็เกือบเป็นขยายแล้วดังแล้วนะครับเนี่ย ยัดทรานซิสเตอร์เข้าไปก็มีเสียงต่อไฟอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มีเสียงเรียบร้อย ส่วนแหล่งหาซื้อก็ไม่ยากนะครับ หาซื้อได้ตาม ร้านสะดวกซื้อทั่วไป เอ้ยไม่ใช่สิ เดี๋ยวผมจะให้เว็บจะให้ช่อง YouTube และก็ Facebook ของ เจ้าของ G-Tech ให้นะครับ เผื่อท่านใดสนใจอยากซื้อนะครับ เพราะว่าปกติโดยมากที่ผม รีวิวหรือทำเครื่องไหนจะมีคนสอบถามอยู่เป็นประจำนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลยจะลงลิงก์ให้เลยนะครับ ลงลิงก์ให้เลยสะดวกต่อท่านผู้ชมว่าถ้าสนใจอยากซื้อ จะสั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับ จะให้เว็บ แล้วก็ช่อง YouTube คุยกันเองเลยนะครับ จะเอารุ่นไหนยังไง ก็เห็นสินค้ามีหลายอย่างนะครับ มีหลายชิ้น มีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ ผมเข้าไปดูแวบๆ ก็คุยกันดูไปเลือกสอบถามกันดู Facebook ของเจ้าของกันเองนะครับ ส่วนตัวนี้ของ เอฟ ซี ก็เป็นที่เรียบร้อยพร้อมส่งกลับคืนให้เจ้าของนะครับ แล้วก็บอกวิธีการต่อ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ละเอียดก็อาจจะโทรมาคุยกันใหม่ ประมาณนี้ แต่ช่วงนี้ก็สถานการณ์แบบนี้นะครับ บางท่านก็อาจจะเข้าไปเลือกชมดูก่อน อาจจะยังไม่ซื้อนะครับ บางท่านก็ได้รับผลกระทบ บางท่านก็ไม่กระทบนะครับ ก็อาจจะสั่งมาทำเล่นก็แล้วแต่ลองตัดสินใจดูนะครับ ราคาไม่แรงมาก เท่ากับได้เครื่องเกือบสำเร็จและกึ่งสำเร็จรูป แต่ท่านที่โดนผลกระทบกันเยอะ ตอนนี้ก็พ่อค้าแม่ขายบ่นกันเยอะนะครับ ผมเองก็ยังเป็นเกษตรกรกับเขาเลย ไม่มีที่ดินสักงาน กลายเป็นเกษตรกรเฉยเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ บางท่านก็ได้กันไป โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะแนวเล็กๆน้อยๆ แล้วก็รีวิวในตัวให้ชมนะครับสำหรับ amp ชุด kit ชุดประกอบบอร์ดประกอบเนี่ยนะครับ G-Tech พี เอ สี่ร้อย พร้อมด้วยบอร์ด Rectify และป้องกันลำโพง ตัวนี้ก็สะดวกดีนะครับ ซื้อตัวเดียวก็ได้ทั้งสอง ได้ทั้งบอร์ด Rectify และวงจรป้องกันลำโพงในตัวนะครับ ก็และอีกช่องหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ลงไป ดี ไอ วาย and Repair ลงการทำอินเวอร์เตอร์ สิบสอง โวลต์เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ทำเล่นนะครับ ท่านใดยังไม่ได้ชมก็เข้าไปชมกัน แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อีกช่องหนึ่ง ดี ไอ วาย and Repair นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้าง เล็กๆน้อยๆขอบคุณท่านที่รับชม มีข้อเสนอแนะสงสัยสอบถามพูดคุย อยากจะพูดคุยทักทายก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยทั้งสองช่องนะครับ ช่องนี้พงษ์จินดาสโลแกนซ่อมให้พังนี่แหละครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่ง ดี ไอ วาย and Repair สไตล์ทำเล่นเรื่อยเปื่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ